สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nation Insight รายการวิเคราะห์เจาะลึกรอบด้านกับผมบากบั่นบุญเลิศและคุณวีรศักดิ์พงษ์อักษร ร้อนชาไปทั้งตลาดครับ เมื่อมีข่าวกระเซ็นกระสายกันออกมาว่า ร่างพรบสุราก้าวหน้า และร่างพรบที่จะมีการปรับปรุงแก้ไขพรบสรรพสามิต จะถูกล้มคาสภาในการเดินหน้าเข้าไปสู่การพิจารณาวาระ2วาระ3ในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
ครับเพราะบางฝ่ายก็บอกว่านี่คือการบั่นทอนการเบรกหรือว่าการตัดต่อ ซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศก็คือเรื่องของสุราก้าวหน้าแต่อีกฝ่ายมองว่าหากปล่อยไปก็อาจจะไร้ระเบียบในการกำกับดูแลและอาจจะก่อเกิดอันตรายต่อผู้บริโภคทั่วๆไปนี่คือ2มุม2ความคิดที่ถกเถียงกันอยู่ตอนนี้แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ท่าทีของรัฐบาลโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อมีกระแสข่าวอย่างที่พี่โอพูดถึง กำลังหาวิธีการหรือว่าจัดการยังไงแล้วแต่เนี่ยเพื่อคว่ำร่างพรบฉบับนี้ครับ
จิ้งจก ร้องทักออกมาจากทำเนียบรัฐบาลว่าในการประชุมครม.
ครับ
นายกมีการหารือกับผู้นำแต่ละพรรคถึงท่าทีของรัฐบาล ในการเดินหน้าสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนพรบสุราก้าวหน้าครับ เรามาดูปัญหานี้จะเป็นปัญหาใหญ่ก่อนหน้านี้ประเทศไทยมีพรบสุราชุมชนครับ
ครับ
ออกมาแล้วปรากฏจนถึงปัจจุบันกฎหมายถ้าไม่มีสภาพบังคับใช้กฎหมายนั้นก็ เป็นอันพับไป ปัจจุบันพรบสุราชุมชนยังเดินหน้าไม่ได้เลย เพราะสรรพสามิตจับชุมชนผลิตไม่ได้ มาดูร่างกฎหมายนี้
คืบหน้ายังไงถึงไหน
ร่างกฎหมายนี้ ถูกดองมาหลายเดือนตั้งแต่ปี 2565
<laughs>
เหตุ เพราะพรรคก้าวไกลเป็นผู้เสนอ และสภาผู้แทนเสียงข้างมากส่งกลับไปให้ครม.พิจารณา
ครับ
ว่าจะเอาตามนี้ไหมครม.ส่งร่างดังกล่าวให้กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ การขายการกำกับดูแลสุราไปพิจารณา ก่อนที่จะเสนอเข้ายติการประชุมสภาในวันที่2ถึงวันที่4พฤศจิกายนเนี่ยเรียกว่าเดือนพฤศจิกายนร้อนเลยทางซีกพรรค ฝ่ายค้านและผู้เสนอร่างกฎหมายตอนนี้โหมกระหน่ำเลยออกไปว่อนไปหมดเลยบอกว่า
ครม.มีใบสั่งโอ้โห ใบสั่งเหรอ ให้ที่ประชุมสภาผู้แทนโหวตคว่ำโอ้โห
ความอะไรความร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต ฉบับที่พศ หรือว่าเรียกกันว่ากฎหมายสุราก้าวหน้าเนี่ย
อันนี้คนจำได้หัวใจสำคัญขอพยายามย้ำตรงนี้ทลายการผูกขาด
นี่คือหัวใจสำคัญครับ
ครับ
พิธายังโพสต์เชิญชวนทุกคน
ครับ
และอธิบาย สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนว่าอย่าปล่อยให้3 ป.
สามลุง
สามลุงมาคว่ำเด็ดขาด
ทำไมมาไปโฟกัสสามลุงทำไมไม่โฟกัสแค่หนึ่งลุง
ทำไมถึง ต้องให้กฎหมายเนี่ย เดินหน้าไปได้ห้ามคว่ำ
ครับ
คุณพิธาบอกว่าจะก่อให้เกิดการแปรรูปสินค้าเกษตรที่หลากหลาย
ไอ้นี่ชัดเจนครับ
จะก่อให้เกิดการกระจายสิทธิชุมชนในการกระจายรายได้เพราะผลิตขึ้นมาได้และจำหน่ายได้
ไอ้นี่ได้ครับ
กระตุ้นเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมการกินอาหารและการท่องเที่ยวของประเทศไทย ต่อมาคือฐานภาษีดีขึ้นจากการกลั่นสุราพื้นบ้านต่อมาลดการผูกขาดสุราและอาจทำให้เกิดภูมิปัญญาของชุมชนขึ้นมาจากการผลิตครับ
ครับ
ถามว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงพรบสุราจะเข้าจริงๆโดยการอธิบายของคุณนิโรธสุนทรเลขาเฮียชัยที่เป็นประธานวิป
ประธานวิป
บอกว่า
โอ้มีกี่ฉบับตัวเนี้ย
31เนี่ยวิปจะประชุมกัน
มีอะไรบ้าง
เพื่อพิจารณาประเด็นพรบภาษีสรรพสามิต
สุราก้าวหน้า
เพื่อพิจารณาพรบกัญชงกัญชา ที่กันมาธิการพิจารณาเสร็จแล้ว และครม.รับไปพิจารณา ตอนนี้เขาบอกว่าร่างดังกล่าวเนี่ยร่างพรบสรรพสามิตเนี่ยแม้ว่ารัฐบาลจะเคยเสนอ และพิจารณาในชั้นกรรมาธิการแล้วก็ถือว่ากฎหมายนี้เป็นของชั้นกรรมาธิการสิ
ไม่เกี่ยวกับรัฐบาล
ไม่เกี่ยวกับรัฐบาล
เพราะฉะนั้นใครจะมากล่าวหาว่าจะล้มหรือจะคว่ำจะอะไรเนี่ยเป็นเรื่องของสภา
นี่มาดูท่าทีนะเขาบอกว่าเบรกพรบสุราก้าวหน้าก็เท่ากับว่าประเทศถอยหลัง
เป็นคำถามเพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้โอ้มันไปหยุดการพัฒนาของแบบไอ้สุราเพียบเลย
นี่ ใช่
เราไม่แพ้ญี่ปุ่นไม่แพ้เกาหลีที่ดังๆ
นี่เศรษฐาทวีสินพินิจของผม
ครับ
นะครับตอนนี้สปอตไลท์ฉายวับอยู่ออกมาแสดงท่าทีเลยบอกว่า
น่าเสียดายหลายๆประเทศใช้ซอฟต์พาวเวอร์นี้ก็คือเรื่องกลั่นสุราเนี่ยเบียร์อะไรเนี่ยเป็นจุดขายของเมืองรองดูอย่างญี่ปุ่น
ครับ
มีสาเกเป็นหมื่นชนิดเม็กซิโกมีตากิล่ารู้จักไหมโอจาก
โอ้
ตากิล่า
ชอบ ชอบ
หลากหลาย เป็นสีสันให้นักท่องเที่ยวได้ลองของใหม่ๆ
ขอมะนาวกับเกลือนิดนึง
ไปไม่ถูกเลยได้ลองของใหม่ๆสร้างอาชีพเสริมให้ครอบครัว เหล้าเถื่อน ไม่ใช่เหตุผลที่ไม่ให้ประชาชนมีเสรีภาพ เหล้าเถื่อนไม่ใช่เหตุผลที่ไม่ให้ประชาชนมีเสรีภาพในการสร้างอาชีพใหม่ กันให้แต่ผู้ผลิตรายใหญ่คำถามตรงนี้ที่ขีดเส้นใต้
นี่แหละครับ
กันให้ ผู้ผลิตรายใหญ่เหรอ
ปัญหาของบ้านเรามันอยู่ที่พรบภาษีสรรพสามิตในมาตรา
ครับ
153และพรบนี้แหละที่มีการแก้ไขและเรียกกันว่าพรบสุราก้าวหน้า เดิมทีเขาเขียนว่าผู้ใดมีความประสงค์จะผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มที่กลั่นแอลกอฮอล์ไว้ในครอบครองต้องยื่นขออนุญาตต่ออธิบดี
ครับ
และไปกำหนดในรายละเอียดอีกว่าต้องเท่าไหร่เท่าไหร่ผลที่ตามมาคือทำอะไรไม่ได้ เขาจะแก้ไขเป็นผู้ใดประสงค์จะผลิตสุราเพื่อการค้าให้ยื่นขออนุญาตต่ออธิบดีถ้าคุณทำการค้า ต่อมาจะไม่มีการกำหนดเกณฑ์ในการผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งเหล้าและเบียร์อีกต่อไป ไอ้ตัวกำหนดนั่นแหละคือตัวปิดกั้น
จริงมันดูเหมือนเปิดแต่เงื่อนไขมันทำยาก
ต่อมาในกรณีตั้งบริษัทเบียร์ก็ไม่มีการกำหนดทุนจดทะเบียน
เรื่องทุนเหมือนกัน
แต่เดิมทุนจดทะเบียนถูกกำหนดไว้ ยกเว้นกำหนดสัดส่วนผู้ถือหุ้นที่เป็นสัญชาติไทย
อันนี้น่าสนใจ
นี่คือพรบก้าวหน้าที่จะมีการแก้ไขและเงื่อนไขเขามีอะไรบ้างเราไปเร็วๆนะ
ครับ
เดิมทีผู้ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะโดยไม่รับอนุญาตใน จากอธิบดีเนี่ยถึงแม้ว่าจะผลิตเพื่อบริโภคเอง มีความผิดตามมาตรา 5 พี่วี ต่อมากำหนดโรงงานผลิตเบียร์ต้องมีกำลังการผลิตนี่10 ล้านลิตรต่อปี
รายย่อยทำไม่ได้
รายย่อยทำได้ไหม
ไม่ได้
โรงงานเหล้าขาวต้องใช้เครื่องจักรมีกำลังรวมกันต่อ5แรงม้าใช้คนงานไม่น้อยกว่า7คนไอ้คนตัวเล็กทำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ต่อมาในการจัดตั้งบริษัทเบียร์ต้องทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ 10 ล้าน
10 ล้าน ก็ยากหน่อย
แมวก็ทำไม่ได้ครับ
เงื่อนไข โรงงานผลิตเหล้ากลั่นเช่นวิสกี้บรันดีและกลั่นชนิดเอทานอลเนี่ยต้องมีปริมาณกำลังผลิตโอ้โห 90,000 ลิตรต่อวัน
แล้วชาวบ้านที่ไหนจะทำได้ล่ะกลั่นได้ล่ะ
โอ้ สำหรับ 28 ดีกรีนะ
หากต้องการเอาเบียร์ที่ผลิตไปจำหน่ายในร้านค้าต้องมีกำลังการผลิตไม่ต่ำกว่าแสนลิตรต่อปีและไม่เกิน1 ล้านลิตรต่อปีโอ้ยตายแล้ว ทำไม่ได้ต้องแก้ไขครับ
ครับ
ธุรกิจน้ำเมาในบ้านเราเนี่ย รู้กันว่ามีอยู่สองค่ายนี่แหละ สร้าง ภาษาอีสานนะ
ครับ
สิงห์
ครับ
สร้างกับสิงห์ครับ
ครับ
แล้วสร้างกับสิงห์เนี่ย มันมีมูลค่าเท่าไหร่มาดูนี่คือเครือข่ายช้าง ผลิตภัณฑ์น้ำดื่มสุราและเบียร์หลายยี่ห้อในประเทศไทยปัจจุบันมีบริษัท138 บริษัท ไทย39ต่างประเทศ44แห่งอยากรู้รายได้ไหมมาดู นี่คือเครือไทยเบฟที่จดทะเบียนบริษัทที่สิงคโปร์ครับ ไตรมาส 1 ปี 65มีรายได้รวม 77,000 ล้าน
ครับ
มาจากสุรา 36,000 มากำไรสุทธิ 14,000 มาดูปี 64 ครับไทยเบฟมีรายได้รวมกันจากยอดขายทั้งหมด
240,000 ล้านบาท
เข้าอ่อนเลยครับอ้าวคราวนี้ผมไปดู เครือสิงห์ครับ กลุ่มสิงห์มีการผลิตนำเข้าเบียร์เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์และแตกลายไปทำอสังหาริมทรัพย์นับร้อยบริษัท
ครับ
ธุรกิจโฮลดิ้งมีเครื่องดื่มสุราเบียร์ในนามบุญรอดเบรเวอรี่ปี 64 รายได้รวม
10,645 ล้าน กำไรสุทธิ
5,000
5,127 ล้านบาท
งบการเงินปี 64 รายได้รวม 4,226 ล้านกำไรสุทธิ
ครับ
500 กว่าล้าน นี่สมคิดเชื้อคงจากเพื่อไทยบอกเลย นายกอย่าไปวิตกเลยว่าจะเกิดการต้มเหล้าเถื่อนเกลื่อนเมืองอ่ะผมตอนเด็กๆก็ต้มเหล้าเถื่อน
เอา ไม่โดนจับเหรอคุณ
แต่ควรเอามาเข้าในระบบให้เปิดกว้างให้ทุกคนอยู่ในระบบ และขอยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยและตัวคุณสมคิด จะโหวตให้ผ่านครับ ขณะที่คุณทิพนัน
ฟัง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคุณทิพนันท์สิริชนะเนี่ย พลเอกประยุทธ์ไม่ได้แทรกแซงฝ่ายนิติบัญญัติ สั่งคว่ำพรบสุราก้าวหน้า
ไม่รู้แหละรอดูว่าที่ประชุมของสภา จะตัดสินใจกันอย่างไรแต่ประธานวิปส่งสัญญาณชัดเจนครับ อยู่ในดุลยพินิจของสสและไม่เกี่ยวกับรัฐบาลแปลว่าปล่อยมือครับ สุราก้าวหน้า จะเดินหน้าไปได้หรือไม่และถ้ามีการล้ม จะล้มเพื่อใครครับ